เยอะมาก ไปไหนกันเนาะ มีรถนำขบวนด้วยนะ ห้ามวิ่งเกิน80นะรถวิ่งตามไม่ทัน เฮ้ย เขาเป็นไรอ่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะพบกับ msx diary นะครับวันนี้เรามีโครงการจะไปที่ เขากระโจมกันนะครับวันนี้ได้แขกรับเชิญจาก คุณเดชนะครับผมวันนี้น้อยนะครับผมโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาในนี้ 7:49 น.แล้วนะฮะ ทาง รอบนี้ก็มีทางคุณนายไรเดอร์นะครับซึ่งเขาก็ล่วงหน้าไปเลยกันหมดแล้วเรากำลังตามไปนะครับผม โอเค คลิปนี้จะสนุกหรือ โหดมันฮายังไงนะครับกับคลิปลุยเขากระโจมครั้งที่3ครับ ไปเลย นะครับผมก็นี่เลยนำหน้านะเป็นคุณเดชนะ ล้อส้มด้วย <laughs> แกไปดำล้อสี่ล้อแม็กมาจากไหนวะเนี่ย ให้คนไม่รู้ทางนำหน้าครับ <laughs> โอเค เลี้ยวซ้ายครับผม ก็เส้นทางก็จะเป็นเส้นทางเดิมที่เคยพาวิ่งในหลายๆคลิปนะครับ ในการไปเขากระโจม ช่วงนี้ก็ต้องขับระวังระวังก่อนนะเพราะว่ารถเส้นพระราม2นี้รู้สึกเยอะเยอะวันนี้ จริงๆมันก็เยอะตลอดนะเสาร์อาทิตย์ ในที่สุดนะแล้วก็ ออกจากสมุทรสาครเรียบร้อยแล้วนะ เจอทางแบบนี้ค่อยวิ่งดีหน่อย เมื่อกี้วิ่งเป็นถนนแบบ คือรถมันเยอะอะ ทั้งรถจอดซ้ายจอดอะไรนะโหเบี่ยงกันมันเลยนะ ก็พอมาวิ่งแบบ เส้นถนนที่มันกว้างๆอย่างนี้ก็รู้สึกโล่งๆหน่อยนะครับผม ไม่แน่ใจว่าข้างหน้าเจอกลุ่มไหนไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอ้ ติดเต็มถนนเลย รุ่นไหนวะ โอ้ เยอะมาก ไปไหนกันเนาะ มีรถนำขบวนด้วยนะ อ๋อซูซูกินะฮะ โอ้ยแว้นๆทั้งนั้นเลยนี่หว่า ไอ้ไง โอ้ย GSX โคตรหล่ออ่ะ <laughs> ตอนนี้เราก็มาอาศัย ตามสูตรเขาแล้วกันนะ รู้สึกว่าจะมีรถเปิดทางให้ด้วย เย้ เรามายังไงเนี่ย เอ๊ะนี่เรา Honda หรือตามสูตร วิ่งตามสูตรซูซูกิกันซะงั้น มีคนนำขบวนให้ทั้งทีนะฮะ เราก็นะ ตามเข้าไปแล้วกัน การขับรถเป็นขบวนที่ดีนะฮะ เราต้องขับแบบสลับฟันปลานะฮะ เราจะไม่ตีคู่ขนานไปกับเพื่อนร่วมทางนะครับ เพราะว่า เวลาเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเบรกกระทันหันเนี่ยจะได้เบี่ยงตัวได้นะฮะ หรือว่าแบบ จะมีช่วงระยะห่างในการเบรกนะฮะ จะได้ไม่เกาะกันล้มนะฮะ โอเคครับผมตอนนี้ก็ทีมงาน ที่จะขึ้นเขากระโจมนะฮะก็มาครบกันเรียบร้อยแล้วนะครับมาทั้งหมดกี่คันเลย1 2 3 4 5 6 7 8ครับผม8คันนะฮะ เดี๋ยวเราจะได้ลุยกัน มันมือเลยนะฮะ โอเคครับผมไปเดินทางกันเลยดีกว่า ห้ามวิ่งเกิน80นะรถวิ่งตามไม่ทัน <laughs> เดินทางครับ เรามุ่งหน้าก็สู่เขากระโจม ตอนนี้ก็เป็นเวลา 12 นาฬิกานะฮะ24 นาทีแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่แยกปากบึงนะ ตอนนี้เขาเรียกอะไรจอมบึงปะ ว้าว ตอนนี้เรามาอยู่ใน ราชภัฏ อันนี้เขาเรียกอะไรจอมบึงเหรอ โอ้ยเขารับปริญญาพอดีเลยนี่หว่า เฮ้ยมีลิงด้วย โอ้ ไม่ได้มาแค่หลายเดือนเองนะ ที่ถนนกลายเป็นสี่เลนโอ้ยทำอย่างดีเลยอ่ะถนนในสวนผึ้ง เดี๋ยวเราจะแวะเข้าปั๊มก่อนนะเดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันครับผม เติมน้ำมันแล้วก็ซื้อพวกน้ำแล้วก็ของทานนะเอาไว้ทานในคืนนี้ ไปฮะ เลี้ยวซ้ายครับ ว้าว เฮ้ย จะ ได้เวลาเติมน้ำมัน โอเคฮะ เอา9100นึงครับ โอ้ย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 ถนนละระวังนะระวังระวัง ขับกันดีๆเด้อ ระวังเลื่อนหิน โอ้ ตอนนี้ทางสวนผึ้งขยายทางนะ ไปไหนเนี่ย สงสัยขยาย4 เลนแน่เลย นี่เขาจะขยาย4 เลนไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย อันนี้ไม่รู้ข่าวเหมือนกันนะ วาเนโต้ ข้างในมีอะไรเนี่ยมากี่ครั้งกี่ครั้งนี่ไม่เคยแบบเข้าไปดูเลยนะฮะ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังมุ่งหน้า นะครับไปยัง เขากระโจมกันนะฮะ ตอนนี้สมาชิกทุกคนมาครบครับ ทุกคนพร้อมแล้วพร้อมที่จะลุยเขากระโจม กับบรรยากาศที่ แห้งแล้งมาก <laughs> ต้นไม้นี่แบบว่าผลัดใบหมดแล้ว โอ้ยเดี๋ยวนี้มีของป่ามาขายกันแล้วอ่ะตรงนี้ แต่ก่อนไม่มีอะไรเลยนะ เย้ย โอ้ มันคุกอะไรมาวะเนี่ยมันจะปาดเอากูเลยเหรอ ไอ้เหี้ยขับรถ โอ้ยมันทุกเหล็กยาวมามันไม่ดูรถตัวเองเลย ยังไง เฮ้ยเขาเป็นไรอ่ะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะพอดีเห็นเขาโบกรถงงอ่ะ ตรงไปก็ได้ ตรงไปก็ได้วนเอา พี่ตรงไปก็ได้ตรงไปแล้วไปเลี้ยว แต่มันจะอ้อมหน่อย โอเคครับ ไประวังรถด้วย อะไร แม่ ไอเราก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เมาแล้วถามทางกันโอ้ไม่เจ้า ไอเราก็นึกว่ารถเสียนะ <laughs> จอดถามทาง ไอ้จอดโบกกันอย่างนี้เนี่ยนะแล้วใครจะกล้าจอดมั่งเนี่ย โอ้ยเย็นจังเลย จากเมื่อกี้ขับรถมาร้อนๆนะฮะ <coughs> มีลมปะทะเย็นๆมา แสดงว่าคืนนี้ อาจจะหนาวก็เป็นได้ <laughs> ตอนนี้ดูบรรยากาศนะครับ รอบๆกายเรานะฮะ มีแต่ภูเขานะ <laughs> เอาตรงๆนะ มา3 ครั้งเนี่ย ทุกอย่างมันก็เหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าก็มีการเปลี่ยนแปลงในรูปของเส้นทางนะครับแล้วก็ ในส่วนของพวก รีสอร์ทเนี่ยขึ้นเยอะมากเลยนะครับ เขากระโจมนะสำหรับผมแล้วนะมากี่ครั้งก็ไม่เบื่อครับเพราะว่า ลายในการขึ้นเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาตินะฮะ เจอฝนตกปุ๊บนี่ลายเปลี่ยนครับลายในการขึ้นก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งฮะ <laughs> นี่คนนำทางนี่หลงเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย <laughs> ตีไฟเลี้ยวซ้ายรอเลย นี่มาเลี้ยวตรงนี้นะฮะ บ้านผาปกนะอ๋อเนี่ยถ้าตรงไปก็ไปพวกนี้อาบาก้าอาบาก้าฮิลปะเนี่ย ความสนุกกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็เริ่มจะเข้าสู่เส้นทางที่ จะไปเขากระโจมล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 มตัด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  รู้สึกว่ามารอบนี้นี่อารมณ์ดีเป็นพิเศษ มีเด็กโบกมือให้ด้วย ระวังลื่นน้ำครับ โอ้ ระวัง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  โอเคครับถึงทางเลี้ยวแล้วนะครับผม เราจะเลี้ยวซ้ายนะฮะ มากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมนี่คือความสุข ความสนุกนะ ไม่ถูกรถเยอะไว้ โอเค เดี๋ยวจอดรอก่อนนะ